เอาละคะมาดูกันนะคะว่าคอลลาเจนกระป๋องสีชมพูกระป๋องนี้เป็นยังไงนะคะวันนี้เจนก็จะมารีวิวค่ะ ค่ะกระป๋องที่เราจะได้รับนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีชิงพลาสติกหุ้มนะคะ ก็แกะเลย มีฝาปิดอย่างนี้นะคะจะเจอกับฝากระป๋องนมอ่ะกระป๋องนี้จะเป็นกระป๋องแบบ food grade นะคะนี่ก็เปิดขึ้นมาแน่นี่ มีช้อนนะคะ จะมีฟอยล์ตรงนี้ก็จะมีซิปล็อกด้วยนะคะ แล้วก็แกะข้างบนออกมา เป็นคอลลาเจนแบบ pure เลยดูเนื้อข้างในมันจะเป็นแบบเหมือนนมผงเลยนะคะ ก็คือแบบว่า บริสุทธิ์มากๆเลย เดี๋ยวใส่สองช้อนเลยละกัน เอาให้ดูให้เห็นถึงความเข้มข้น นี่ก็สำหรับตัวนี้นะคะ จะไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีน้ำตาล ดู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  อ้าว นี่เดี๋ยวเทียบกับน้ำเปล่าก่อนไหมนี่ยังไม่ได้ผสมกับ อันนี้ที่ใส่คอลลาเจนนะคะ มีภาพบรรยากาศของงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ amado คอลลาเจนกันค่ะว่ากระป๋องสีชมพูนี้ใครเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ เป็นผู้ชายคนนี้ค่ะ พี่โตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร นี่บรรยากาศอบอุ่นมากเลยก็มาร้องเพลง นี่มีแจกลายเซ็นแล้วก็ภาพพี่โตนะคะ พี่โตสุดหล่อถือกระป๋องนี้อยู่บนตึก เค พี เอ็น นั่นเอง นะนี่ ใหญ่มากด้วย หล่อด้วย นี่นี่นี่ นี่ก็ มาดู เทียบกัน มันคือน้ำเดียวกันเลย สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าผ่าน ไลน์ตัวแทน amado ทั่วประเทศได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
มาดูการทดสอบหาน้ำตาลนะครับใน amado คอลลาเจนกันนะครับ ใส่ amado คอลลาเจนลงไปในแก้วก่อนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ จะเห็นของเราใสนะครับ แล้วก็ใช้สารละลายเบเนดิกนะครับ หยดลงไปนำไปต้มในความร้อนนะครับ เพราะว่าเนี่ยน้ำตาลจะไหม้แล้วก็สีจะเข้มขึ้นนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิ่งก็มีอะไรจะมาแนะนำทุกคนนะคะ เป็นตัวคอลลาเจนของ amado นั่นเองค่ะ คอลลาเจนของเรานะคะ ตอนนี้เปลี่ยนจากกระป๋องเก่าเป็นกระป๋องใหม่ กระป๋องใหม่นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูเทา น่ารักน่ารักแบบนี้ และความพิเศษที่ขาดไม่ได้นะคะ คือพรีเซนเตอร์สุดหล่อของเรานั่นเอง ก็คือพี่โตศักดิ์สิทธิ์วิธีการทานนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะทานผสมกับน้ำเปล่า ชากาแฟ หรือว่าจะเป็นอาหารก็ได้นะคะแล้วที่สำคัญเลยนะคะ กิ่งก็มี trick เล็กๆน้อยๆก็คือว่าถ้าเราจะทานคอลลาเจนเนี่ยให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ดีที่สุดก็คือตอนที่เราท้องว่างนั่นเอง สิ่งสำคัญเลยคือเราต้องเก็บรักษาให้พ้นจากแสงแดดให้อยู่ในอุณหภูมิพอเหมาะหรือว่าจะเอาไว้ในห้องเราที่แบบอากาศไม่ร้อนจนเกินไปก็ได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะกิ่งจะมาแนะนำทุกคนเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากติดตามเพจของ Amado Thailand ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาดูการทดสอบหาน้ำตาลนะครับใน amado คอลลาเจนกันนะครับ ใส่ amado คอลลาเจนลงไปในแก้วก่อนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ จะเห็นของเราใสนะครับ แล้วก็ใช้สารละลายเบเนดิกนะครับ หยดลงไปนำไปต้มในความร้อนนะครับ เพราะว่าเนี่ยน้ำตาลจะไหม้แล้วก็สีจะเข้มขึ้นนะครับ